สวัสดีครับ ผมซีเล็กครับ วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบสาม ครับ ผู้ที่ต้องอยู่นอกการประชุม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบสาม ชายคนใดมีลูกอัณฑะฝ่อหรืออวัยวะสืบพันธุ์ด้วน อย่าให้เข้าในการประชุมของพระเจ้า ห้ามไม่ให้ลูกนอกกฎหมายเข้าในการประชุมของพระเจ้า อย่าให้พงศ์พันธุ์ของเขาเข้าในการประชุมของพระเจ้าจนถึงสิบชั่วอายุคน อย่าให้คนอัมโมนหรือคนโมอับเข้าในการประชุมของพระเจ้า บุคคลที่เป็นเชื้อสายของคนทั้งสองเผ่านี้ ห้ามไม่ให้เข้าในการประชุมของพระเจ้าเลย จนถึงสิบชั่วอายุคน เพราะว่าเขาเหล่านี้ไม่ได้มาต้อนรับท่านทั้งหลายตามทาง ด้วยขนมปังและน้ำเมื่อท่านออกจากอียิปต์ เพราะว่าเขาได้จ้างบาลาอัมบุตรเบโอมาจากเบโทแห่งเมโสโปเตเมียให้สาปแช่งท่านทั้งหลายอย่างไรก็ดี พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านมิได้ฟังบาลาอัม แต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเปลี่ยนคำสาปแช่งให้เป็นคำอวยพรท่าน เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงรักท่าน ท่านอย่าเสริมสวัสดิภาพหรือความเจริญให้เขาตลอดชีวิตของท่านทั้งหลายเป็นนิจ ท่านทั้งหลายอย่าเกลียดคนเอโดม เพราะเขาเป็นพี่น้องท่าน ท่านอย่าเกลียดคนอียิปต์ เพราะท่านทั้งหลายเป็นคนต่างด้าวอยู่ในแผ่นดินของเขานั้น เด็กๆชั่วอายุที่สามซึ่งเกิดจากคนเหล่านี้จะเข้าในการประชุมของพระเจ้าก็ได้ การสุขาภิบาลของค่ายทหาร เมื่อท่านออกไปสู้รบกับศัตรูของท่าน และเมื่อท่านยังอยู่ในค่าย ท่านจงระมัดระวังตัวให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทุกอย่าง ถ้าคนใดในพวกท่านไม่สะอาดด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน เขาจะต้องไปอยู่นอกค่าย อย่าให้เขาเข้ามาในค่าย แต่เมื่อถึงเวลาเย็น เขาจะต้องอาบน้ำชำระตัว และเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วเขาจะกลับเข้ามาในค่ายก็ได้ ท่านทั้งหลายต้องมีที่ภายนอกค่ายเพื่อจะออกไปถึงได้ และเมื่อท่านต้องมีไม้เสี้ยมรวมไว้กับเครื่องอาวุธ และเมื่อท่านนั่งลงในที่ข้างนอกนั้น ท่านจงใช้ไม้ขุดหลุมไว้ และหันไปกลบสิ่งปฏิกูลของท่านเสีย เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงดำรงอยู่ท่ามกลางค่ายของท่าน เพื่อจะช่วยกู้ท่านและมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่าน เพราะฉะนั้นค่ายของท่านต้องบริสุทธิ์ เพื่อพระองค์จะไม่ทอดพระเนตรสิ่งโสโครกในหมู่พวกท่าน และเสด็จไปเสียจากท่าน กฎหมายต่างๆ ท่านมีทาสหนีจากนายของเขาเข้ามาอยู่กับท่าน อย่าจับทาสนั้นไปส่งนายของเขา จงให้ทาสนั้นอยู่กับท่าน อยู่ในหมู่พวกท่าน ให้อยู่ในที่ซึ่งเขาจะเลือกในเมืองหนึ่งเมืองใดตามความพอใจของเขา อย่ากดขี่ข่มเหงเขาเลย ผู้หญิงชาวอิสราเอลนั้น อย่าให้คนหนึ่งคนใดเป็นเทวทาสี อย่าให้บุตรชายอิสราเอลคนหนึ่งคนใดเป็นเทวทาส ท่านอย่านำค่าจ้างของเทวทาสีหรือค่าจ้างของหมา มาในโบสถ์ของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เป็นเงินแก้บนอย่างหนึ่งอย่างใด เพราะสิ่งทั้งสองนี้เป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ท่านอย่าให้พี่น้องของท่านยืมเงินเพื่อเอาดอกเบี้ย ไม่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้หรือดอกเบี้ยเครื่องบริโภคหรือดอกเบี้ยสิ่งของใดๆ ที่ให้ยืมเพื่อเอาดอกเบี้ย ท่านจะให้คนต่างด้าวยืมเพื่อเอาดอกเบี้ยก็ได้ แต่สำหรับพี่น้องของท่านอย่าให้เขายืมเพื่อเอาดอกเบี้ย เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงอำนวยพระพรแก่ท่านในทุกสิ่งซึ่งท่านกระทำในแผ่นดิน ซึ่งท่านกำลังเข้าไปยึดครองนั้น เมื่อท่านบนต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ท่านอย่าละเลยไม่แก้บน เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเรียกเอาจากท่านเป็นแน่ และท่านจะมีบาป ถ้าท่านงดไม่บน ท่านก็จะไม่มีบาป ท่านจงระวังที่จะกระทำตามถ้อยคำซึ่งผ่านออกมาจากริมฝีปากของท่าน ตามที่ท่านสมัครใจบนต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งท่านสัญญาด้วยปากของท่านแล้ว เมื่อท่านเข้าไปในสวนองุ่นแห่งเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจงรับประทานผลองุ่นให้อิ่มหนำตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ แต่อย่าใส่ในภาชนะของท่านไป เมื่อท่านเข้าไปในนาของเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจงเอามือเด็ดรวงข้าวมาก็ได้ แต่ท่านจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวของเพื่อนบ้านของท่านไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ